สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปรียบเทียบนะครับว่าวิธีการ Rebalance แบบ Fix Asset Value กับวิธีการ Rebalance แบบ Fix Ratio นะครับ ทำแล้ววิธีการมันต่างกัน แล้วผลลัพธ์มันต่างกันยังไงนะฮะแล้วมันเหมาะยังไงนะครับ โอเค ก็ คุณเห็นตารางแล้วเนาะตารางนี้จะเล็กไปนิดนึงนะขออภัยเพราะว่ามันต้องเอาสองตารางมาเทียบกันนะครับ ถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็จะมองไม่ครบเนาะ นะครับ โอเค ก็พอได้พอได้พอได้ ไม่ได้ละไม่ได้ละ <laughs> เต็มที่ละโอเคอ่ะฮะ ใครที่ใช้มือถือก็ลำบากนิดนึงนะฮะแนะนำใช้แท็บเล็ตหรือว่าโน้ตบุ๊กดูใหญ่ๆหน่อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรตารางนี้ผมแจกอยู่แล้วครับไฟล์นี้ผมแจกอยู่แล้วนะครับ โอเคคุณสามารถ ไปเปิดดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคหลังจากที่คุณรู้วิธีการคำนวณแล้วคลิปนี้จุดที่เราจะโฟกัสเรามาดูว่าแล้วตกลงวิธีการต่างๆระหว่าง Rebalance แบบ Fix Asset Value กับ Fix Ratio มันต่างกันยังไงแล้วมัน จุดสำคัญคือ เราจะมาใช้ ตัวไหนดีเพราะอะไรนั่นเองนะฮะเราเป็นเราเป็นคนที่ลงทุนเนาะเราเป็นคนที่ลงทุนเราก็เลยต้องรู้ว่าเครื่องมือนี้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับข้อดีข้อเสียเอ่อมัน ตรงไหนยังไงแล้วก็ แบบไหนมันเหมาะกับสไตล์เราเราก็จะเลือกเครื่องมือนั้นนั่นเองนะฮะไม่มีอะไรดีที่สุดนะฮะผมได้ข้อสรุปนะฮะในโลกของการลงทุนนะครับเครื่องมือทุกตัวมันมีข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดของมันนะฮะมันขึ้นอยู่กับว่าความต้องการเราเป็นอะไรมากกว่านะครับจำไว้เลยฮะไม่มี ไม่มีจอกศักดิ์สิทธิ์นะฮะในไม่มีเครื่องมือจอกศักดิ์สิทธิ์ ในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ จำไว้เลยนะครับโอเค สังเกตตัวจุดสีน้ำเงิน ก็พอ นะครับ สังเกตช่องสีน้ำเงินสีฟ้าสีฟ้าที่ผมไฮไลท์ไว้ก็พอนะครับ อันนี้คือสมมุติเหตุการณ์นะครับว่า คุณเข้าที่ราคาหนึ่งร้อยแล้วมันขึ้นขึ้นลงลงแล้วมันกลับมาที่เดิมรอบที่หนึ่งแล้วมันก็ ขึ้นขึ้นลงลงอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วมันกลับมาที่เดิมรอบที่สองนะครับทั้งสองวิธีให้อะไรมานะครับ สังเกตดีๆนะครับ ราคากลับมารอบที่หนึ่ง นะครับถ้าคุณเป็น Fixed Asset Value จำนวนคอยคุณจะได้กลับมาเท่าเดิม สิ่งที่คุณได้แตกต่างคือจำนวน Cash Flow ที่เพิ่มขึ้น โอเคไหมครับ กรณีนี้กรณีนี้คอยคุณกลับมาที่หนึ่งร้อยเท่าเดิม นะครับ แต่จำนวน Cash Flow คุณเพิ่มขึ้นสามร้อยสามสิบสามโอเคไหมครับเพราะว่าพอร์ตคุณตอนแรกคือ สองหมื่น โอเคนะครับ รอบที่สอง รอบที่สอง ถ้ามันกลับมาลดลงแล้วเพิ่มขึ้นรอบที่สองนะฮะ จำนวน coin คุณก็กลับมาเท่าเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือจำนวนเงินจำนวน cash คุณจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ คราวนี้เพิ่มขึ้น สองหมื่นสองพัน เอ่อ คราวนี้เพิ่มขึ้น สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด เลย โอเคไหมครับ นี่คือ Fixed Asset แน่นอนเราก็ต้องเอามาเทียบกับ Fixed Ratio บ้าง สถานการณ์กรณี Situation เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย ราคาขึ้นลงแล้วกลับมารอบที่หนึ่ง ปกตินะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ จำนวน coin คุณเพิ่มขึ้นจากเดิม ศูนย์จุดแปดสี่ หน่วย โอเคไหมครับ ศูนย์จุดแปดสี่ หน่วย แล้วมูลค่า cash ที่คุณได้กลับมานะครับ คุณได้ cash กลับมาเท่าไหร่เอ่ย ดูดีๆนะครับ พอร์ตคุณมีมูลค่า สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองสอง นะครับ แต่จำนวน cash ที่คุณได้กลับมาเอาจริงๆก็คือ แปดสิบสามจุดหกหนึ่ง โอเคไหมครับ โอเคนะ นะครับ แล้วมันกลับมา ลดลงแล้วเพิ่มขึ้นรอบสองนะครับ สิ่งที่ได้มาคือจำนวน coin คุณก็เพิ่มขึ้นอีกเช่นเคยนะครับ แล้วจำนวนพอร์ต จำนวนเงินของพอร์ตคุณเงินสดก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่ถ้าเมื่อเทียบกับ Fixed Asset คุณเห็นอะไรไหมครับ นะครับ ผมสรุปให้สั้นๆเนาะ คุณเห็นอะไรเนาะ คุณเห็นเนาะ ก็คือ ถ้าคุณใช้ Fixed Asset Value ถ้าราคากลับมาที่เดิมนะฮะ มันจะไปเท เทไปฝั่ง cash อย่างเดียวเลย กำไรอ่ะ มันเทไปฝั่ง cash อย่างเดียว พูดภาษาง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าเป็น Fixed Ratio นะครับ กำไรที่คุณได้เนี่ย มันจะแบ่งๆไปทั้ง ซื้อ coin เพิ่ม กับ เป็นเงินสดเพิ่ม นั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ เห็นภาพเนาะ ถ้าเห็นภาพเรามาดูตารางสรุปตัวนี้แล้วกันนะครับ ถ้าอันนี้คือพูดถึงว่าเหตุการณ์ราคา คุณซื้อ ที่ราคา หนึ่งร้อย นะฮะ แล้วราคาลงกับขึ้น แล้วสุดท้ายกลับมาที่เดิมนะฮะ ไม่ว่ากี่รอบก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบแล้วอะครับ ถ้าเปรียบเทียบแล้วถ้าคุณใช้ Fixed Value เนี่ย จำนวน coin ที่คุณได้จะน้อยกว่าวิธี Fix Ratio นะครับ ฟังดีๆนะ คือจริงๆอ่ะ Fix Value คุณจะได้จำนวน coin เท่าเดิม เท่าณวันที่คุณลงทุนนะครับ แต่เมื่อเทียบกับ Fix Ratio แล้วจำนวน coin มันจะน้อยกว่า แปลว่าอะไรนะครับ เนี่ยฮะ มันน้อยกว่าไหมครับ ก็ถ้าลงทุนแบบนี้ฮะ คุณได้ร้อยหนึ่ง แต่ตรงนี้คุณได้ร้อยกับแปดสี่ โอเคไหมครับ ความหมายคือ ความหมายคือ Fix Ratio อ่ะฮะทำให้เกิดจำนวนเหรียญเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ value value ในที่นี้คือ cash นะฮะ value ในที่นี้คือ cash นะฮะ Fix value จะให้ cash มากกว่า Fix ratio นะครับ เนี่ยครับ cash คูณได้รอบที่ หนึ่ง คูณได้ สามร้อยสามสิบสาม แต่ขณะเดียวกัน cash รอบที่ หนึ่ง ของ Fix Ratio คูณได้ แปดสิบสาม เห็นไหมครับ cash รอบที่ สอง คูณได้เท่าไหร่อ่ะ สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด แล้วถ้าเป็น Fix Ratio คูณได้ สามร้อยสามสิบแปด เห็นไหมครับ สองพัน กับ สามร้อย นะครับ อันนี้คือ สามร้อย กับ แปดสิบสาม นะครับ แต่สิ่งที่คุณมันแต่มันหายไปไหนล่ะ มันหายไปกับการใส่เข้าไปลงทุนในคอยนั่นเอง โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นถามว่าแล้ววิธีไหนเหมาะกับกรณีอะไรนะครับ ก็ผมก็สรุปแบบนี้นะครับ ใครที่ต้องการเอา cash flow ออกมาใช้นะครับ Fix value เหมาะกว่านะครับ Fix value เหมาะกว่านะครับ แต่ถ้าใครต้องการ farm asset คำว่า farm asset มันเป็นภาษาศัพท์ใหม่ของคริปโตเนาะ ความหมายง่ายๆก็คือต้องการเก็บเหรียญน่ะ ต้องการเก็บเหรียญน่ะ คือแบบไม่มีความจำเป็นที่ไม่ได้อยากจะได้ cash flow หรอก แต่อยากจะเก็บเหรียญขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามองว่าเหรียญมันมีอนาคตนะครับ อยากจะเก็บเหรียญไว้เรื่อยๆนะครับ คุณก็ควรจะใช้ Fix Ratio นั่นเองนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปแล้ว บอกว่าถ้าคุณใช้ Fix Value สิ่งที่คุณได้กลับมากำไรคือ cash นะฮะ แล้วถ้าคุณอยากจะลงทุนเพิ่ม ปัญหาคือตอนที่คุณได้ cash เยอะๆอะราคามันจะขึ้นไปสูง ถ้าคุณเอา cash ตรงนั้นอะค่อยมาซื้อเหรียญเพิ่มเนี่ย มันจะซื้อที่ราคาแพงเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากจะได้เหรียญเพิ่ม แนะนำนะฮะ Farm Asset ใครที่อยากจะ Farm Asset หรือว่าได้เหรียญเพิ่ม แนะนำว่า Fix Ratio เหมาะกว่า แต่ใครที่แบบอยากจะได้กำไรเลย แล้วถอนออกมาเป็น cash flow เป็นเงินสดเลย เอามาใช้ชีวิตประจำวันเลย แนะนำเลยนะฮะว่า Fix Value เหมาะกว่า เพราะว่าคุณเห็นแล้วตัวเลขนะฮะมันต่างกันเยอะพอสมควรนะครับเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของทั้งสองวิธีนะครับ ข้อดีของ Fix Value นะครับ คือ ถ้าณ ความผันผวนที่เท่ากันนะครับ Fix Value ให้กำไรมากกว่าครับในรูปของเงินสดนะครับกำไรมันก็มากกว่าด้วยนะครับ แต่แน่นอนข้อดีก็จะมีข้อเสียนะฮะข้อเสียของ Fix Value คือ เวลาราคาร่วงเยอะๆนะครับ Cash คุณมีวันหมดนะครับสมมติว่าคุณตั้ง Fix Value ที่อัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ข้อเสียของมันก็คือเมื่อราคาลงไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ Cash คุณก็จะหมดลงนะครับโอเคนะครับส่วน Fix Ratio ส่วน Fix Ratio นะครับข้อดีของมันคือ คุณจะไม่มีวัน Cash หมดเลย นะครับไม่ว่าราคามันร่วงเท่าไหร่ก็แล้วแต่ นะครับ ราคาคุณก็ยังมี cash ในการซื้อ แค่นั้นเองนะครับก็เพียงแต่ว่าซื้อมากซื้อน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนข้อเสียแน่นอนนะครับก็คือเมื่อเทียบความผันผวนที่ระดับเท่ากันแล้ว โดยเฉพาะตอนขาขึ้นนะครับนะฮะควรจะได้กำไรน้อยกว่าแบบ Fixed Value นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณรู้จักเครื่องมือทั้งสองมือแล้ว ถ้าคุณรู้จักเครื่องมือทั้งสอง สองตัวแล้วนะฮะ คุณสามารถวางกลยุทธ์นะฮะให้เหมาะกับการใช้เครื่องมือด้วย นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ สมมติว่า พอร์ตหลักผมอะฮะเก็บ Bitcoin นะฮะแล้วผมต้องการถือยาวๆ ผมต้องการถือยาวๆเลยผมต้องการให้มูลค่า coin มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กรณีนี้ผมก็ควรจะเลือกแบบ Fixed Ratio นะครับเพราะอะไรเพราะ ผมไม่ได้ต้องการซีเรียสเรื่องของ cash flow จริงไหมครับผมต้องการให้มันเพิ่มเหรียญให้ผมเรื่อยๆนะครับแล้วเวลาราคามันร่วงลงมาเยอะๆร่วงยังไงผมก็ยังมีเงินซื้อเพิ่ม ช้อนซื้อในราคาที่ถูกนะฮะจะมากหรือจะน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แม้ว่าความผันผวนที่เท่ากันมันจะได้กำไรที่น้อยลงแต่ผมเก็บระยะยาวไง ผมเก็บระยะยาวผมไม่ได้หวังกำไรระยะสั้นนะฮะผมหวังว่ามูลค่าของมัน go to the moon ในที่สุดนะครับพอ go to the moon ในที่สุดราคามันก็ขึ้นนะฮะ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณมองแบบนี้ แล้วเงินคุณเป็นทั้งเป็นเงินหลักที่คุณเอาไว้ลงทุนตรงนี้ Fixed Ratio ก็น่าจะเหมาะกว่านะครับ แต่แน่นอนคุณก็สามารถแบ่งเงินอีกส่วนหนึ่งอ่ะเอาไว้ ซิ่งหน่อยใช่ไหมครับเอาไว้ซิ่งเหรียญที่มัน เอาคอยที่กำลังจะโตโตแรงโตเร็วกว่าบิตคอยใช่ไหมฮะอัตราส่วนก็อาจจะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่คุณมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็เอามาเป็น cash flow คุณไม่ได้เก็บยาว เพราะว่าคุณไม่รู้อนาคตมันอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ทุกครั้งที่มันวิ่งขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณได้ cash flow มาคุณเก็บเลยอะ่ะ คุณเก็บเลยอะครับ ก็เอามาเอามาต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นนะครับ นั่นคือ นั่นคือตารางเปรียบเทียบของ Fixed Value กับ Fix Ratio เป็นวิธีของวิธีการของ Rebalance นั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้เท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ คลิปถัดๆไปจะพูดถึง Market Neutral นะฮะอ๋อก่อนจะพูดถึง Market Neutral เดี๋ยวจะ พูดถึงวิธีการคำนวณด้วย คำนวณกำไรของ Rebalance ทั้ง สอง วิธี มันจะมันจะคำนวณกำไรได้ยังไงนะครับ โอเค โปรดติดตามนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ